เอาแค่กระแสจิตเรากับท่าน อย่าให้เคลื่อนจากกันก็พอแล้ว เพราะเวลามีปัญหาทางโลกเนี่ยท่านสามารถจะ ช่วยเราได้ เราจะนึกออกว่าจะทำยังไง นึกถึงท่านบ่อยๆท่านก็สอนหลวงตาอย่างเงี้ยเองจะไปห่างจากข้านะเว้ย เองเนี่ยปาณาติบาตเยอะในอดีต <laughs> ถ้าเองห่างจากข้าเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรกระทืบเองแน่นอนเลย ถ้าเรา นึกถึงท่านกระแสจิตกระแสบุญท่านอยู่กับเราเนี่ย ใครจะมาแตะต้องเราได้ ไม่ได้ฮะ กระแสท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ยเต็มไปหมดเลย ถ้าว่าข้าเกิดมาร้อยปีเกิดทีข้าทิ้งความดีทิ้งไว้ทิ้งเกิด ทำตายเกิดทำตายเกิดทำตายทิ้ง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  เขาเอาไปรวมทีเดียว ตอนตรัสรู้นู่นนะท่านว่าเพราะนั้นบารมีก็ เวียนตามรูปลักษณ์ทุกองค์ละท่านว่าโพธิสัตว์นะ ตอนตรัสรู้ไปก็รวมเป็นแก้วแล้ว ไม่มีไม่เคลื่อนไหวแล้ว จบ ท่านให้ฝึกดูไง ดูเรื่องของกรรมเรื่องดูของพลังงานพวกเนี้ย พอเรารู้แล้วเราอยู่ทำไมล่ะ ประโยชน์ มีอะไรไปโลกไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรจริงใช่ไหมล่ะเออ แต่เราอยู่ในโลกเนี่ยเราต้องธาตุขันธ์นะ ระวังที่สุดก็คือโรคท่านบอก โรคนะยิ่งโรคระบาดเนี่ยต้องระวังนะ มันเป็นแล้วมันบีบ มันบีบจิตเรา มันบีบตัวเราเอง เพราะจิตเราควบคุมมันอยู่ในธาตุทั้งสี่ ถ้าไม่เป็นโรคเนี่ยมันก็ปวด ใช่ไหมถ้าเราอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยมันก็ไม่ปวดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะจิตเราอยู่กับท่านครึ่ง <laughs> อยู่กับธาตุเราครึ่งหนึ่ง ปวดหัวปวดท้องมันก็ไม่ปวดร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ บรรเทาทุกข์ได้ไง ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนก็อย่างนั้นน่ะท่านบอก บางองค์ท่านนิ่งไปเนี่ย ท่านก็อยู่ในธาตุแต่ท่านไม่ได้อยู่ มันก็ไม่ปวด ใช่ไหมถ้าท่านอยู่ได้ยังไงนะโรงพยาบาลก็ไม่มี มันก็ไม่ต้องฝึกไง ฝึกจิตให้ควบคุมธาตุท่านบอก อย่างเองเนี่ยเขาด่าเองเข้าหูเองก็มึนแล้ว <laughs> แค่ลมเองยังแปรเปลี่ยนเนี่ยเองก็ฝึกอะไรได้อะ ใช่ไหมล่ะมันควบคุมไม่ได้แล้ว
ครับหลวงตาครับทำไมเวลาเรามีความสุขครับเราชอบมักลืมหลวงปู่หรือว่าลืมคำสวดมนต์ครับ
ถูก
ทำไม
ชิน มันชินกับความสุขแค่กินอาหารอร่อยนะก็ ลืมหมดแล้ว
ครับ
คนที่จะไม่ลืมคือคนที่ทำบ่อยๆในอนาคตจะมีสุขหรือมีทุกข์ก็ไม่ลืม
แล้วมีคนสงสัยว่าคนที่มีกำลังครับหลวงตาดูยังไงว่าคนนี้มีกำลังหรือคนนี้ยัง
ไม่ต้องไปดูคนอื่นหรอกดูตัวเองนะ นึกอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละตุ แค่มองคนเนี่ย
ครับ
ถ้าเราจะฝึกจริงๆอ่ะ มองเนี่ย สมมติว่ามองยายนี้อ่ะเนี่ยมองยายเนี่ยมันก็จะรู้อะไรยายนี่เนี่ย สักพักจะไปไหนรู้ อ้าวจริง แต่ถ้าฝึกจริงๆมันก็รู้ถ้าใจรู้อ่ะแต่เขาไม่เขาไม่ดูเขาดูทำไมอันนั้นน่ะ คิดอะไรก็เป็นอย่างนั้นแหละ เวลาเราคิดใครรู้ ผีสิรู้ <laughs> ถ้ามันช่วยได้มันช่วยนะ ผู้มีประโยชน์นะจะบอกก่อน แค่คนว่าตัวเนี่ยผีมันจัดการแล้วล่ะ เอาจริงนะเนี่ยถ้าฝึกจริงๆได้อย่างนั้นจริงๆ เขาก็ไม่กล้าว่าตัวแล้ว อ่ามันว่าแล้วมันมีความเจ็บหัวมั่งเจ็บปากมั่งอะไรประมาณนี้เขาก็ไม่กล้า
ครับหลวงตาครับความรักแบบโพธิสัตว์เป็นยังไงครับ
รักทุกคน อ้าวก็รักทุกคนเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดด้วยกันหมดนะ
รักทุกคน
ทำไมอ่ะ โพธิสัตว์รักทุกคนนะฮะ มนุษย์สัตว์วิญญาณรักหมดแหละ อ้าวทำไมอ่ะ
แล้วเขาสงสัยว่าเขามีคนที่ไม่ชอบหน้าอะไรครับเขาจะทำใจให้รักได้ยังไงครับ
อ้าว ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยเขาไม่ชอบเราก็ดีแล้วนะ ก็เรื่องของเขาไม่ใช่ของเราไง เขาไม่ชอบเราเราชอบเขาก็โอเคแล้วล่ะ อ้าวก็ไม่เป็นไรเนี่ยใช่ไหมเออ เขาเขาไม่ชอบเราเนี่ยใครเป็นทุกข์
ครับ
อ้าวก็ถูกแล้ว
ครับหลวงตาครับโชคลาภมาจากไหนครับทำไมถึงมีไม่เท่ากันครับ
ก็กรรมไม่เท่ากันทุก ท่านอธิบายบอกเอลาไปไหนเนี่ย บางทีเองไปเที่ยวเองเห็น เห็นแหล่งทานเองก็ทาน หมายถึงว่า พอเองไปไหนมาไหนเนี่ยเห็นคน ลำบากเองก็ให้ทานให้เขาไป เข้าใจไหมไม่ได้ตั้งใจไปทำบุญอ่ะไม่ได้ไปให้ทานหรอกแต่เองไปเที่ยวหรือเองไปเล่นอะไรยังเห็นเองก็ทาน เห็นแหล่งทานที่ดีเห็นพระเดินมาท่านเมื่อย เองก็ให้ทานไปประมาณนี้แหละ เองก็ ให้อะไรก็ได้ นั่นน่ะ ให้โดยไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะไป แต่โดยบังเอิญ วันนี้บังเอิญเนี่ยทานได้เลยนะบังเอิญเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจะมาเนี่ยบังเอิญนะก็ทานได้เลยไง
โชคลาภก็จะมาหาเราโดยบังเอิญเหมือนกัน
ใช่
ครับหลวงตาครับเขาสงสัยว่าจริงๆแล้วเมตตามหานิยมเป็นของดีหรือว่าไม่ดีครับ
มีฮะเมตตามหานิยมเนี่ยมีอยู่ที่เขาเรียนเรียนกันนะแต่หลวงตาไม่ได้เรียนอะไร หลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าเองฝึกไปเนี่ย ในศาสตร์ของข้าเนี่ย ฝึกนานๆไปคือศาสตร์ท่านก็มี สวดมนต์ใช่ไหมสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ แผ่เมตตาตัวสำหรับ เมตตาในเวลาเห็นใครก็แผ่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็มาเพราะจิตมันสว่างตลอดถ้าอยู่แถวๆเนี้ย สักหลายวันหลายเดือนหลายปีมาเนี่ยคือเมตตาสุดๆแล้ว คนที่มีทุกข์เห็นก็มีสุขละ ลืมความทุกข์ละ คนที่มีสุขมันก็มีปิติ คนที่อธิษฐานอะไรก็ได้อย่างนั้น ท่านแนะนำ สมัยที่อยู่กับท่านนะ
ครับ
ถ้าเองฝึกไปนานๆเองจะรู้ ว่าความสว่างน่ะมันมา มันเป็นกระแส ที่จะเป็นกระแสเดียวกับกระแสเดียวกับหลวงปู่แล้วนะกระแสเดียวกับไตรสรณาคมจักรพรรดิพรหมวิหารนั่นแหละ มันจะมีความรู้สึก
ครับ
นะ ทีนี้เองก็อธิษฐานนี่ตั้งสัจจะอธิษฐานใครเห็นรูปนามของพระเจ้าหรือได้ยินชื่อก็ตาม ผู้ที่มีทุกข์ขอให้ลืมจากทุกข์ผู้ที่มีสุขก็มีสุขยิ่ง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 ขึ้นไปนั่นแหละ อธิษฐานอะไรก็ให้เสร็จสำเร็จตามในสิ่งที่อธิษฐาน โดยบารมีที่ผ่านข้าพเจ้า โดยกำลังที่ผ่านข้าพเจ้ารูปนามของข้าพเจ้ามีประโยชน์เข้าใจไหม ปัญหาอย่างเดียวเนี่ย มันต้องบังคับบังคับตัวเรา บังคับเรา ให้กระแสจิตเราอยู่กับบริเวณแถวเนี้ย เราบังคับได้ไหมแค่นั้นเองอะ ถ้ามันไปต้องรีบกลับ แต่อย่างตู้เนี่ยถ้าไปหาสาวก็ต้องรีบกลับ ถ้าไปหาโน่นก็ต้องรีบกลับไง ไปพิจารณานานไม่ได้ถ้าพิจารณาได้กระแสตัดพึก ตู้ก็ต้อง ขาจะไปแล้วไปตามที่ตู้คิดนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะถ้าตู้อยู่กับกระแสพวกเนี้ยไม่ไปไหน กระแสมันก็ตัดออกไป เราเป็นคน กำหนดเองไง เรากำหนดคลื่นพวกนี้มาเนี่ยเราสว่างไหม
สว่างครับ
โอ้โหยิ่งก็เมตตาอีกท่านบอก จริง เรื่องจริงนะ นี่คือเมตตาสุดๆแล้ว เห็นใครก็แผ่ไป ไม่แผ่ก็พิจารณาไม่พิจารณาก็ สวดมนต์ อยู่บริเวณแถวเนี้ย
คือทำตัวเองให้มีเมตตาไม่ต้องพึ่งของภายนอก
ไม่ต้องแล้วตูจะเอาอะไรในโลกนี้ท่านบอกหลวงพ่อท่านบอกเองจะเอาอะไร เองอยากรวยเรื่องเล็กหรอก เองฝึกตอนนี้นะ กับเองเรียนหนังสือตอนนี้นะ เองเรียนหนังสือเองต้องปวดหัวหัวปวด บางวันเองก็ปวดหัวบางวันเองหัวปวด <laughs> ถ้าเองฝึกกรรมฐานอยู่กับข้าเนี่ยหัวเองจะโล่ง เพราะไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยมีหลวงปู่มีจักรพรรดิมีใจสนาคมมีพรหมวิหารแล้วก็มีบุญกันนะหัวเองก็โล่ง สว่างโล่งเลย ไม่มีคลื่นอย่างอื่นมาลองคิดดูดิ เองจะไม่รวยเป็นไปไม่ได้หรอกเองอยากรวยนะ หลวงตาเชื่อนะ หนีเลย ลาออกจากงานเลย เพื่อนยังมึงบ้าแล้วเนี่ย บ้าตอนนั้นฟองสบู่กำลังขึ้นนะ
อืมครับ
โอ้โห กินอย่างราชานะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ พอหลวงตามาไม่ สักสามสี่ห้าปีนี่แหละโอ้โหเสร็จเลยแตก นะ โชคดี ที่เชื่อหลวงพ่อไง ถ้าไม่เชื่อป่านี่ ตายไปแล้ว เพื่อนกันนะตายหมดแล้ว ไม่เหลือ สมัยไปวัดมันยังถามนะมึงไปทำไมวัด กูว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไม่มีกูไปสวดมนต์มันก็ไม่เชื่ออยู่ พอหลวงตาบวชหลวงตาไปอยู่ถ้ำมันเชื่อแล้วตอนเนี้ย แต่มันก็เลยไปแล้วไงทำไม่ได้ไม่ทัน เรียบร้อยไปแล้ว ท่านบอกเองทำเพอะอายุยืนแก่ช้าโรคน้อย แถมรวยนี่ปัญหาอย่างเนี้ยคิดออกคิดออกท่านบอก ถ้าเองอยู่ทางโลกคิดอะไรไม่ออกหรอก หัวไม่โล่ง <laughs> จริงไหมตุ
จริงครับ
เพราะนั้นตุโชคดีนะเนี่ย มาเสวยบุญเกิดมาเสวยบุญนะเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลย เช้าเขาก็มีกินจับฉ่ายไข่พะโล้ นั่งนอนสวดมนต์นั่นกันเดี๋ยวก็แก่แล้วผมไม่กี่วัน ชีวิตมีอะไรอะ ร้อยปีสี่หมื่นวันใช่ไหมล่ะวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงอะแล้วตอนนี้ตัวอายุเท่าไหร่ เหลือไม่กี่วันอะตายแน่นอนอย่างหลวงตานี่เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย เหลือไม่กี่วันกูตายแน่นอน แล้วก็เกิดแน่นอนหรือไม่เกิดกันแล้วแต่เราแล้ว เอาอะไรอะ แต่เราเอาอะไรไม่ได้ เอาไม่ได้สักอย่าง เออ
อย่างบางคนเขาบอกว่าสวดมนต์ครับหลวงตาอายุก็ไม่ได้เยอะแต่ทำไมเป็นคนขี้ลืมครับ
โอ้ดีมากเลยให้มันลืมไปเถอะ อาการเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคนนั่งข้างยังลืมเลย เฮ้ยไอ้นี่มันชื่ออะไรวะลืมมันลืมไปหมดอะ มันลืมในสิ่งที่ไม่ได้เรื่องราว แต่มันไม่ลืมพวกผีพวกวิญญาณพวกพานไม่ลืม ยิ่งเห็นยิ่งสัมผัสมันยิ่งเพลินไป แต่มนุษย์นี่ลืม ให้มันลืมไปเถอะ มนุษย์จะไม่ได้คบกับเราเราก็จะได้คบกับผีไง
ครับ สวดมนต์มาก็นานครับหลวงตาแต่ไม่เคยสัมผัสอาการเบาเลยเขาสงสัยว่าอาการเบาเป็นยังไงครับ
ไม่รำคาญไง ผัวบ่นก็ไม่รำคาญเมียด่าก็ไม่รำคาญถึงรำคาญก็ไม่นานไงนั่นคือเบา ถ้าเบานานๆนะมันจะนิ่งแล้ว เอ่อถ้านิ่งแล้วมันก็จะกำหนดความนิ่งไปแล้วจะจะต่อแล้วจริงๆหลวงตาไม่ได้ต่อกันนั่นเอง ไม่ได้ต่อนะเนี่ย เอาเบาๆนี่นะเอามาคิดโน่นคิดนี่ ทำประโยชน์โน่นประโยชน์เนี่ยเลยเลยเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นเต็มไปเลยนะ
คือถ้านิ่งไปเลยมันจะคิดไม่ออกหรอครับหลวงตา
มันพักไปเลย เคยแล้วฮะนิ่งเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรเลย นี่เบาๆสบายๆนี่คิดออกอยากรู้ยังคิดออกเลย
อืม
อย่างตู้นี่ฝึกเบาๆนี่หลอกสาวยังได้เลย
ครับ
จริง อ้าวเพียงแต่นึกเนี่ยมันก็มองแล้ว สมัยก่อนเดินเดินข้างหลังเนี่ยนึกมันกับเดี๋ยวหน้าปุ๊บแล้ว ทุกอย่างมันพิสูจน์ได้นะตุ เนี่ยฝึกเนี่ย ไม่ว่าโลกหรือธรรมพิสูจน์ได้ทุกเรื่องยิ่งพุทธศาสนาเนี่ย พิสูจน์ได้ทุกอย่าง ถ้าฝึก แล้วก็ไม่มีอุปทานเลย ไม่มีการหลอกเลยจริงๆเลยนะ หลอกเราไม่ได้ ใครจะมาหลอกเราไม่มีทางยกเว้นจะให้หลอกนั่นเอง ทำไมอ่ะ
ครับหลวงตาครับอาการกรรมเข้ามีจริงไหมครับ
มีฮะ
อย่างคนที่
สภาพของกรรมเนี่ย
ครับ
อย่าลืมว่าเราปัจจุบันเนี่ย กรรมที่เราทำไว้ในอดีตปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันมันมาจากอดีต และการกระทำปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต เพราะนั้นบางคนเนี่ย สวยกรรมดีเนี่ย ต่อให้มันทำไม่ดียังไง กรรมดียังไม่หมดนะมันก็ยังดีอยู่นะ เข้าใจไหม บางคน กูก็ทำดี ดีซะ ไม่เคยทำไม่ดีเลยทำไมชีวิตมันไม่ดีไม่ดีเขาไม่เข้าใจเรื่องอดีตเนี่ย เพราะปัจจุบันมันจากอดีต และปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต ถ้าอดีตมันหมด ปัจจุบันมัน ต่อเนี่ยมันต่อไหนอะต่อดีก็โอเคต่อไม่ดีก็แล้วไป แต่ถ้าฝึกกรรมฐานเนี่ยมันเหนือพวกนี้ไป มันไม่ดีและไม่ดีและดี เหนือพวกนี้ไป จิตตู้อยู่กับ พลังงานเนี่ยอย่าว่าแต่กรรมไม่ดีเลยท่านบอกมันมาไม่ได้ ไม่ส่งผล ไม่มีไม่มีทางเจาะเข้า เพราะมันเพลิน ถ้าจิตมันเบามันเพลิน ท่านว่าหนักก็เบา เบาก็หาย จริงหลวงตาเชื่อนะเชื่อเต็มเต็มแล้วล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านไม่เป็นถึงขนาดนี้ท่านยังบอกว่าไม่ฝึกไม่ได้นะเนี่ย ปาณาติบาตเพียบเลยอ่ะ ตายแน่นอน เพราะตอนเด็กๆเนี่ยหัวโมงโลกประจำไง <laughs> ตอนจะบวชยังโมงเลย สลบไปไม่รู้กี่ชั่วโมง ไปฝึกกับหลวงพ่อท่าน แนะนำแนะนำเองเองครึ่งค่าครึ่งกันแล้วกัน เองจะได้มีประโยชน์ในอนาคต
คือการสวดมนต์ทำกรรมฐานช่วยให้เราหนีจากกรรมเก่าได้ใช่ไหมครับ
เรานำอะไรมา เรานำพลังงานมา เราควบคุมจิตจิตเราควบคุมธาตุอยู่ มันก็ ไปทางธาตุ เข้าใจไหมมันปรับธาตุปรับธาตุก็ปรับกรรมนั่นแหละทั้งว่า คือกรรมหนักก็เบาอ่ะเองป่วยหนักๆเองก็เบาอ่ะ ไม่ป่วยไม่มีหรอกท่านบอก แต่มันเบา มันไม่หนัก
ครับหลวงตาครับคนที่บวชในจะได้เนกขัมมะบารมีไหมครับ
บวชในได้อยู่นะฮะ
เพราะเขาคิดว่าการได้เนกขัมมะบารมีจำเป็นต้องบวช
นอก
นอกอย่างเดียว
ไม่จริงหรอก มันอยู่ที่แสงสว่างของจิต
อ๋อ
กรรมฐานทั้งหมดนะมันอยู่ที่จิต
ครับ
แต่ต้องอาศัยธาตุนะ
บารมีสิบครับหลวงตาในยุคนี้อะไรที่สร้างง่ายที่สุดครับ
ไม่มี สร้างอันใดอันหนึ่งก็เป็นลูกโซ่กันหมดละ เนี่ยเราทำฐานเนี่ย สร้างไปเนิ่นๆเนี่ย เราก็จะรู้เราในอดีตเราปรารถนาอะไร บางคนก็ปรารถนาเป็นพระเจ้าเป็นพระปัจเจกหรือเป็นพระอรหันต์เพราะ ท่านทั้งหมดเนี่ยมาจากมนุษย์มนุษย์อย่างเราเนี่ยพอมนุษย์อย่างเราอย่าไปประมาทท่านบอก เป็นได้ทุกคนในอนาคตเพียงว่าแต่เกิดอยู่นี่ต้องฝึกท่านบอก เพราะเป็นไปได้หมด มันไปจากคนหมดแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้แล้ว พระพุทธเจ้าไปไม่รู้กี่ หมื่นกี่พันองค์เนี่ยยังเรายังอยู่เลย เรายังติดเลยติดสุขมั่งติดทุกข์มั่ง ติดความเพลิดเพลินใจดีใจในโลกน่ะมันที่ไม่ได้ แม้แต่ร่างกายยังติดไม่ได้เลยท่านบอก ต้องทำใจ ต้องฝึกจิตใจ นั่นเรียกกรรมฐานนะ กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิตนี่พุทธศาสนาจริงๆในยุคนี้น่าเสียดาย ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายท่านเน้นเรื่องเรียนหนังสือเรียน เรียน จริงๆพุทธศาสนาท่าน เขาสอนเรื่องจิตวิญญาณโน่นนะสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดสอนเรื่องกรรม สอนเรื่องนรกสวรรค์โน่น ทำไงเกิดมาจะได้ไม่ทุกข์เนี่ย
ครับ หลวงตาครับเขาถามว่าคู่บารมีมีจริงไหมครับแล้วเป็นอย่างไรครับ
คู่บารมีเหรอ
ครับคู่บุญไงครับ
<laughs> โธ่ มันไม่มีหรอกโธ่ มีแต่ผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด
อ๋อ
อันนั้นมันคู่กรรมคู่เวรคู่เสพคู่สม กรรมมาภพกรรมมาภูมิใช่ไหมเออ มันไม่มี อย่างตู้นี่ได้มาเยอะแล้วในชาตินี้ชาติแล้วกับไม่รู้กี่คนใช่ไหมชาตินี้ไม่รู้กี่คน แล้วไอ้คนไหนเป็นผู้บารมี มันก็ทั้งหมดนั่นแหละ ทั้งหมดนะเป็นคู่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในอนาคต เพราะเคยผูกพันกันเห็นหน้ากัน มันก็โอเคช่วยเหลือกันได้ใช่ไหมล่ะอืมประมาณนี้แหละ <laughs> ไปด้วยกันไม่ได้หรอก เป็นกามมาภพกามมาภูมิต้องเข้าใจนะฮะ เพราะมนุษย์เนี่ย มนุษย์สัตว์ทั้งหลายมีกามเป็นแดนเกิดเกิดโดยกาม ถ้าเรียกว่ากามคุณ กามมีคุณถ้ามากก็มีโทษ <laughs> มันมีคุณ <laughs> มีโทษด้วยไง เข้าใจไหมเออเพราะนั้นอย่าไปสนใจเรื่องคู่บารมี <laughs> มีอย่างเดียวคือคู่ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดช่วยเหลือเกื้อกูลในการทำความดีถ้าเราเกิดคนเดียวไม่ได้ ไม่มีพวกก็ทำลำบาก มองแล้วกูจะไปเกิดกับใครก็หาลำบากนะ ไม่ได้สร้างอะไร <laughs> ประทับใจไว้ให้มนุษย์สัตว์วิญญาณ <laughs> มันลำบาก
อยากให้หลวงตาอธิบายความหมายของคำว่าบันทึกบุญครับ
อ้าวก็บันทึกบุญบันทึกความสบายไงเออ บุญคือความสบายใช่ไหมสุ
ครับ
อ้าวถ้าอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
บุญก็ไม่มา
มาได้ยังไงเรา หลวงพ่อจะบอกถ้าข้าอารมณ์เสียนิดหนึ่งนะ ท่านนั่งอยู่ตรงนั้นนะอยู่กับท่านมานานเรารู้ว่า ข้าอารมณ์เสียนิดหนึ่งเนี่ยบุญที่ข้าสร้างไว้ในอดีตนะหลายภพชาติมันตัดทันที ข้าก็บันทึกอารมณ์ที่เสียเข้าไปอย่างตัวอารมณ์เสียทั้งวันเนี่ยบุญมันเข้าได้ไหมไม่ได้ ตัวก็บันทึกอารมณ์นั้นเข้าไปมันก็เกิดความเคยชิน เหมือนคนหงุดหงิดเนี่ย ขี้หงุดหงิดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะฝึกได้ง่ายๆมันต้องโดน <laughs> โดนสภาพสิ่งแวดล้อมทำให้หงุดหงิดบ่อยๆ ทำบ่อยๆมันก็ชิน จะออกจากความหงุดหงิด โห มันออกยากมันต้องห่าง ห่างก็คือการสวดมนต์เนี่ย ห่างมัน ห่างมันบ่อยๆมันบ่อยๆเมื่อมันเกิดความเพลิน มันก็ลืมละ มันยังอยู่นะฮะแต่มันลืมไปแล้ว นี่คือความเป็นจริงไง ไม่ใช่โอ้ไปตัดกรรม <laughs> ไปเปลี่ยนแปลงกรรม เปลี่ยนไม่ได้บันทึกอยู่แล้วเปลี่ยนไม่ได้หรอก เปลี่ยนจะเปลี่ยนความคิด เพียงแต่ลืมให้ลืมมันนั่นเอง อย่างที่ บางครั้งบางคนเขาบอกเออ ไปแก้กรรม พอแก้เสร็จแล้วมันก็ลืม ถ้าลืมได้ก็โอเคแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะ เป็นกุศโลบายในทำให้ลืมไง นั่นแหละ
ครับ หลวงตาครับเขาบอกว่าสวดจักรพรรดิเวลาสวดชอบมีอาการเลอหรือว่าผายลมบ่อยๆขณะสวดอันนี้เกิดจากอะไรครับ
ก็ปรับธาตุไง ปกติมันเลอมันผายไหมไม่ผาย
ครับทำไมต้องเป็นตอนสวด
พอสวดนะเริ่มแล้ว
ครับ
พลังงานเข้าที่จิตออกที่ธาตุแล้ว
อ๋อ
ต้องสวดจนกว่ามันจะปกติ
ครับ
ไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็สวดไปเถอะ จนกว่าจะปกตินั่นแหละ บทสวดไม่มีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรนะ พูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พูดถึงพระพุทธเจ้ามาพระองค์พูดถึงบารมีของพระพุทธเจ้า พูดถึงพระศรีวิลีพูดถึงพุทธศาสนาทั้งหมดเลยไม่มีอะไรเลย แล้วเกิดอาการเนี่ย มันไม่ใช่บทสวดมันอยู่ที่เราแล้ว มันที่กรรมเรา
เกิดอย่างนี้แสดงว่าดีใช่ไหมครับ มันจะได้ล้างออกไป
ถูกละ มันมามันมาแล้วมันก็ไปมันก็หมดแล้ว ถ้ามันมาอีกมันก็มีอีก เหมือนบางคนสวดไปนานๆก็เอ้าเริ่มด่าโน่นด่านี่ไปให้มันมา นานๆเข้าเดี๋ยวมันก็เลิกเอง แสดงว่ามันไม่มีแล้ว อาการของความไม่ดี